Welcome back to Auto Car วันนี้ เราจะพาทุกคนไปพบกับการกลับมาที่หลายคนรอคอยของรถสปอร์ตระดับตำนานอย่าง Toyota MR2 2226 รถคูเป้ขนาดเล็กขับเคลื่อนล้อหลังที่ครั้งหนึ่งเคยสร้างชื่อในยุค 88 และ 98 ได้กลับมาอีกครั้งในยุคใหม่ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ดีไซน์อันโดดเด่นและสมรรถนะที่เร้าใจยิ่งขึ้นเริ่มจากดีไซน์ภายนอกมิสเตอร์ 2226 มาในรูปลักษณ์ที่ปราดเปรียวดุดันและล้ำอนาคตชัดเจนว่ามีแรงบันดาลใจจากรุ่นคลาสสิกแต่ผสานเข้ากับภาษาการออกแบบใหม่ของโตโยต้ากระจังหน้าเล็กลงเน้นความลู่ลมด้านข้างตกแต่งด้วยช่องรับลมขนาดใหญ่ เสริมสมรรถนะการระบายความร้อนและแอโรไดนามิกไฟหน้าแบบ และทรงเพรียวพร้อมระบบแรปซีบีมให้แสงสว่างเฉพาะจุดที่จำเป็นเสริมความปลอดภัยเวลาขับกลางคืน ชุดกันชนหน้าทรงสปอร์ตพร้อมลิ้นหน้าคาร์บอนไฟเบอร์ในรุ่นสูงสุดขณะที่เส้นสายด้านข้างเรียบคม มีเส้นไหลจากฝากระโปรงผ่านซุ้มล้อถึงท้ายรถอย่างลงตัวหากมองจากด้านข้างมิสเตอร์ 2226 ยังคงตำแหน่งห้องโดยสารแบบ cab forward หรือเน้นนั่งอยู่หน้ากลางรถอย่างชัดเจนให้สมดุลการขับขี่ในแบบรถมีการยืนโดยแท้จริง กระจกมองข้างถูกแทนที่ด้วยกล้องในบางรุ่นขึ้นอยู่กับตลาดที่จำหน่ายล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วหรือ 19 นิ้ววงเล็บเปิดขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยวงเล็บปิดมาพร้อมยางสปอร์ตสมรรถนะสูงซุ้มล้อ ขยายออกเล็กน้อยเพื่อเพิ่มเสถียรภาพการทรงตัว ตัวถังมีน้ำหนักเบาใช้อลูมิเนียมผสมคาร์บอนไฟเบอร์ช่วยลดน้ำหนักรวมทำให้รถมีน้ำหนักไม่เกิน 1,200 กิโลกรัมท้ายรถออกแบบให้เรียบแต่โฉบเฉี่ยวไฟท้ายเป็น S-strip พาดยาวพร้อมโลโก้เฮอร์กลางฝาท้าย ช่องระบายอากาศด้านหลังช่วยคุมอุณหภูมิของเครื่องยนต์ที่ติดตั้งแบบวางกลางพร้อมดิฟฟิวเซอร์และท่อไอเสียคู่ปลายสแตนเลสให้เสียงคำรามแน่นตามสไตล์รถสปอร์ตขนาดเล็ก ภายในห้องโดยสารของ Toyota MR2 2226 มาในแนวเรียบง่ายแต่เน้นฟังก์ชันสปอร์ต พวงมาลัยแบบดีเวทโฮมหัวคมทอร์พร้อมพิเดทีเบาะนั่งแบบเบทีเซียรองรับสรีระขณะเข้าโค้งแอร์ลงรองหน้าจอดีชอคับพีขนาด 12 นิ้ว พร้อมอินเทอร์เฟซแบบสปอร์ต คอนโซลกลางออกแบบให้ชิดกับผู้ขับเน้นความเป็นนักที่เสียโฟกัสพร้อมหน้าจอสัมผัสกลางขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ dual zone ระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก JBL หรือแพทนิวแล้ว แต่แพ็กเกจที่เลือกตำแหน่งเบาะนั่งต่ำช่วยให้รู้สึกใกล้พื้นถนน และเพิ่มอารมณ์การขับสปอร์ต ช่องเก็บของมีจำกัดตามสไตล์รถคูเป้ขนาดเล็ก แต่ก็มีพื้นที่พอสำหรับสัมภาระจำเป็นในด้านขุมพลัง Toyota MR2 2226 คาดว่าจะมาพร้อม 2 ขุมพลังหลักรุ่นแรกคือเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1.6 ลิตร 3 สูบจากเกอร์เยสปรับจูนใหม่ ให้กำลังสูงสุดประมาณ 250 แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด หรือเกียร์ธรรมดา 6 สปีดให้เลือกพร้อมระบบขับเคลื่อนล้อหลังแบบรูแท้แท้รุ่นท็อปคาดว่าจะใช้ระบบไฮบริดพากินแนบเรือนที่ทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์เทอร์โบ 1.6 ลิตรกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมกันมากถึง 300 แรงม้าแรงบิดทะลุ 400 นิวตันเมตร และยังสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้า 100%ได้ราว 50 กิโลเมตร ซึ่งเหมาะกับการใช้งานในเมืองหรือขับเงียบกบนถนนปกติอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตร ต่อชั่วโมง ทำได้ในเวลาราว 4.8 วินาทีในรุ่นไฮบริด และประมาณ 5.2 วินาทีในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินธรรมดาความเร็วสูงสุดประมาณ 250 กิโลเมตร ต่อชั่วโมง พร้อมระบบช่วงล่างแบบสปอร์ตปรับระดับได้ในบางรุ่น และระบบเบรกจากแวมบูในรุ่นเกิร์สโพด้านระบบความปลอดภัย มิสเตอร์ 2226 มาพร้อม Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน UFC Cruise Control ระบบอ่านป้ายจราจร และกล้องมองรอบคัน 360 องศานอกจากนี้ยังมีโหมด Track Mode สำหรับการขับในสนาม พร้อมระบบ Launch Control ช่วยให้รถออกตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเหมาะกับผู้ที่ชอบการขับขี่แนว performance จริงจังในด้านราคา Toyota MR2 2226 คาดว่าจะเปิดตัวที่ยุโรปและญี่ปุ่นก่อน โดยมีราคาประมาณ 35,000 ถึง 45,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 1.25 ถึง 1.6 ล้านบาทหากมีการนำเข้าแบบนำเข้าทั้งคันวงเล็บเปิดซีพีวงเล็บปิดมายังไทยราคาน่าจะเริ่มต้นไม่ต่ำกว่า 2.5 ล้านบาทขึ้นไปตามสเปคและภาษีนำเข้า Toyota MR2 2226 ถือเป็นการกลับมาของรถสปอร์ตเครื่องวางกลางที่เน้นความสนุกในการขับขี่แบบคลาสสิก แต่ผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างลงตัวเหมาะกับคนที่ชื่นชอบรถคูเป้สไตล์สปอร์ตที่ใช้งานได้จริงทั้งในเมืองและสนามแข่งหากคุณกำลังมองหารถสปอร์ตขนาดเล็ก น้ำหนักเบาขับสนุกและแตกต่างจากรถทั่วไปคือมิสซื้อ 2226 คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามมาเฮาข่าวแล้วพบกันใหม่กับรีวิวรถรุ่นต่อไปคาดบาท